สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามา recap กันสักนิดนึงของ
อา
EP แปด
ใช่
อืม ก็ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วก็คือการแข่งหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม ใช่โอ้โฮ
อืมหนึ่งต่อหนึ่ง วันนี้เหลืออีกหกคู่เนาะ
ใช่
อ่า อีกหกคู่ คู่แรกก็จะเป็นน้องโคทาโร่กับคิมจงซอบ
ใช่โอ้
เป็นเป็นคนที่เหมือนกับเราไม่ค่อยเห็น airtime เลยทั้งคู่แหละเออทั้งสองเลย
ทั้งสองอืม
ก็ในวันนี้เราก็รู้สึกว่าน้องโชว์มาได้ดีแหละทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าคนที่ร้องค่อนข้าง
ใช่
คนที่ร้องแรปอะค่อนข้างโดดเด่น น้องคิมจงซอบอะ
ใช่ จงซอก ค่อนข้างที่จะแรปเท่ ๆ เหมือนกันนะ
ทั้งๆที่อายุสิบสี่นะ
ใช่
ลบหนึ่งคือสิบสาม สิบสามปีอะเธอ
เออโอ้ รุ่นเดียวกัน
เท่าเท่ากับน้อง น้องชื่ออะไรนะ น้องจุนยอกอะ
เออ
อยู่ อยู่ซีด้วยกัน ทีมซี
ใช่เก่งเหมือนกันอยู่นะ
เออ เขาเก่งอะ
มีของนะคนนี้ นะ
ใช่
เหมือนกันนะ เออ
มีของ มีของ
ใช่ ซึ่งน้องก็ชนะไปเนาะ
น้องชนะไป แล้วก็น้องโคทาโร่ก็น่าจะกลับไปเลยอะกลับญี่ปุ่นไปเลย
ใช่ น่าจะกลับญี่ปุ่นไปฝึกอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อ
ใช่
อืม
แล้วก็คู่ที่สอง น้องจองวานกับอินฮง
อืม เขาเป็นเพื่อนกันเนาะ
หน้าคล้ายกันมากบุคลิกการแต่งกายแบบทุกอย่าง
ใช่
คือมันเลยกลาย มันเลยเกิดการเปรียบเทียบได้ง่าย
ใช่ หน้าคล้ายกัน บุคลิกคล้ายกัน แต่น้องจองวานเนี่ยจะมี เวลาแสดงจะมีสีหน้าที่ ที่ดีกว่านิดหน่อยอืม
อืม ๆ แล้วก็ลายเต้นเขาว่าค่อนข้างที่จะดีกว่า
ที่แตกต่าง ดี ดีกว่า อืม
แต่เสียงก็ยังไม่ได้เห็นความแตกต่างมาก
ใช่
ใช่ แต่ว่าอายุก็คือน้องจองวานเป็นเด็ก เป็น เป็นน้องนะ
น้องกว่าปีหนึ่ง
ใช่ น้องกว่าปีนึง
อืม
อืม แต่จองวานคือตอนประกาศออกมาตัวเองชนะน่ะ คือร้องไห้นะ ร้องไห้ไปกับพี่เลยอะ
อืม
พี่ได้ออก
เพราะเหมือนกับเขามีพูดกันว่าจะเดย์ไปด้วยกันอืม
จะเดย์ด้วยกัน นี่แหละกติกานี้มันทำร้ายมากเลยคือมันเป็นเหมือนกับหลอก
เออ เลือกคนที่ชอบอะ
หลอกให้เลือกคนที่เรารักคนที่เราช่อบ
ใช
คนที่เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วอยู่ๆมาเปลี่ยนใหม่ว่า ไม่ได้มาเปลี่ยนมาแบบมาบอก
หนึ่งต่อหนึ่ง
mission ว่า คุณต้องแข่งกันนะ
โหดจัด
คุณต้องเข้าแค่คนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อันเนี้ยคือโหดมาก
อืม
อ่า แล้วก็คู่ที่สาม อาซาฮิกับคังซอกวา
เออ
คู่นี้คือ อ่ะ เราก็พูดเลย คือด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วว่าอาซาฮิคือคนที่ได้เป็น treasure ใช่ไหม เราก็เลยมีความงงขึ้นนิดนึงว่า
ใช่
แล้วเขาจะกลับเข้ามายังไง
จะยังไง อืม
อืม
เนาะ
เออเขาจะกลับเข้ามายังไง
หรือว่ามีโหวต
โหวตคนที่ออกไปได้หนึ่งคนเนาะ
ทางบ้าน
เข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออ
หรือยังไง
อาจจะเป็นคนที่ คนสุดท้ายงี้เหรอ แล้วเขาให้โหวตมาจากทั้งหมด
อา
อาซาฮิชนะขึ้นมางี้เหรอ เออ
ไม่แน่ใจเลยอะ เราก็แอบงง แต่ว่าขอพูดเรื่อง เรื่องน้องอาซาฮินิดหนึ่ง คือเราไป เราเพิ่งรู้ในคลิปนี้ว่าน้องอะ น้องเป็น Main ร้องเรารู้มาอยู่แล้ว แต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่าน้องหัดเต้นได้
เออสอง
สองเดือน
เดือน <chuckles>
แล้วพอเรามองกลับไปที่จิกจินที่เราดูมาแล้วนะคะ
เออ ใช่
เรารู้สึกว่าเราดูไม่ออกเลยว่าเขาเพิ่งแบบเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งเรียน
เออ
หรือว่าคนที่พื้นฐานน้อย
เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการเต้นอะ
ใช่
คือมันมีช่วงที่เขาได้อยู่ center ตอนเต้นด้วยไง ตอนจิกจิน
อา
เขาเลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถือว่าน้องแบบพัฒนาขึ้นมากๆ
เนาะไม่อยากเชื่อเนาะ
เลยอะ ไม่อยากจะเชื่อว่าน้องแบบไม่ ไม่เคยเรียนเต้นมาตั้งแต่เด็ก อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็เหมือนกับว่าน้อง น้องเข้าทีม ทีม Treasure J ช้ากว่าเพื่อนด้วยนะ
ใช่
อืม
ช้ากว่าเพื่อน ใช่ ก็เลย
เออ
โอ้ ค่อนข้างที่จะ พอกลับมาเห็นจุดเริ่มต้นของน้องค่อนข้างที่จะว้าวนิดหนึ่ง
เออ วใช่ ว้าว ว่า เฮ้ย
เฮ้ย เขามา
ไม่ไม่อยากเชื่อนะว่าว่า
เออ
ว่าไม่ได้เป็นคนที่เต้นเก่ง อะไรเงี้ยเออ
เออจริง เพราะคนอื่น
ใช่
ๆ ที่เราเห็นทุกคนก็ล้วนมีพื้นฐานการเต้นอยู่แล้ว
ใช่
แม้จะเป็น Main ร้อง
อืม
ใช่ไหม แต่คนนี้คือไม่มีพื้นฐาน
ใช่
ดูจากตอนคลาสเรียนดิ
เออ
น้องก็ยังต้องนับตั้งแต่ Up and Down เลยอะ
เออ เนาะ อาจารย์ให้สอน สอนพื้นฐานให้เลยว่า
อืม
เอาพื้นฐานไว้ก่อน
อืมใช่
อะไรเงี้ย
แล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสีหน้า
อืม
ใช่ไหม น้องอาซาฮิที่อาจารย์บอกว่าเป็นคน ประธานบอกว่าเป็นคนที่นิ่งนิดหนึ่งอยากให้ดึงความสดใสออกมา
เออ ใช่
เพราะเวลาเขายิ้มแล้วเขาก็ดูแบบ
อืม
สดใสสมวัยเขา อยากให้เขายิ้ม อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพราะเหมือนตอน ตอนซ้อมก่อนที่จะโชว์อะ อาจารย์ก็บอกว่า
อืม
เฮ้ย ดีอยู่นะ เพราะเหมือนกับอาจารย์มองแต่อาซาฮิเนาะ
ใช่ อา ที่ตอนที่ซ้อม
อืมตอน ใช่ ซ้อมให้อาจารย์
เพื่อนก็งง ๆ นะว่า เฮ้ยตอนที่ซ้อมกัน
ตอนซ้อมด้วยกัน
สอง คนทำไมเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่แสดงออกมาเออ
แต่พอตอนประเมิน อาจารย์ประเมินอะ ตอนที่อาจารย์มาดูอะ ทำไมเขาแบบ อุ๊ย
ดึงสายตาอาจารย์ตลอด
ฉันอยู่เฉย
เออ
ๆ ไม่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ แต่เขา ความคิดเห็น ส ความคิดเห็นส่วนตัวของเขาอะ ตอนโชว์เขารู้สึกว่า อาซาฮิอะแสดงสีหน้าได้ค่อนข้างดีนะ สำหรับเขานะ
อือๆ
เขาก็รู้สึกงงนิดหนึ่งอยู่ว่า
ใช่
เฮ้ย น้องตกเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย
อา
เออ แต่ก็ต้องรอดูว่าน้องจะกลับเข้ามาได้ยังไง
เนาะยังไง
อืม
อืม
แล้วก็คู่ต่อไปน้อง Jaehyuk กับชียุน ซึ่งเราไม่ได้ดูเลยอะ ไม่ ไม่ค่อยได้ดูโชว์ ได้ดูได้ฟังนิดหนึ่ง
ใช่ แต่เขาเห็นว่า น้องแสดงได้ดีอยู่นะ
อาจารย์ชมใช่เปล่าเออ
ใช่ ช่วงแบบพวกสีหน้าอะไรน้อง น้องดีอยู่นะ
อาใช่อยากดูมากกว่านี้จังเราอยากจะเห็นแบบ
ดีขึ้นๆเนาะ เราหวังว่าจะได้ดูเต็ม ๆ นะที่จริงเออ
เนาะ
น้อง Jaehyuk เนี่ย
อืม ไม่เป็นไร เขาอาจจะให้เราดูแค่นี้แต่ว่าอนาคตถ้าน้องได้เข้าไปลึก
อืม
ๆ อาจจะได้เห็นน้องมากขึ้น
ใช่
แล้วก็น้องจางยุนซอกับซองยอนนะคะ ก็ เอ๊ยลืมพูด
อันนี้
Jaehyuk เมื่อกี้ Jaehyuk เข้าเนาะ น้องแจฮยอกชนะไป
ไม่ใช่แจฮยอกเขา
แล้วก็จางยุนซอกับซอน ซองยอน
อันนี้ไม่ได้ดูเลย เหมือนกับแค่ประกาศแค่ชื่อ แล้วก็มีคนหนึ่งเดินออกมา
ประกาศว่าได้เข้าใช่
เออ
ก็จางยุนซอชนะไป
ใช่
แล้วก็คู่สุดท้าย
โอ้โฮ คู่นี้
คู่ที่เรารู้สึกแบบ โอ้ เสียดายมากอะ
ใช่
คือเราชอบความมิตรภาพของเขาด้วย คือเขาเลือกกันด้วยความที่เขาแบบ idol พี่เป็น idol เขา
ใช
พี่ เขาอ่ยากเป็นแบบพี่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือน้อง น้องจุนยอกกับพี่ยอนซอกเนาะจุนยอกคือเป็นคนที่เลือกพี่ด้วย
อืม ใช
เลือก่ด้วยความแบบ เฮ้ย เราอยากทำเพลงด้วยกัน เราอยากเป็นทีมเดียวกันแต่พอมาเปลี่ยน
ใช่ แล้ว แล้วตอนแรกอะพี่ก็เลือกน้องด้วยไง ต่างคนต่างเลือก
เออ
มันก็เลย โอ้
ใช่
รู้สึกผูกพันมากคู่นี้
จริง เขาน่ารักกันมากเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนพี่กับน้องกอดกัน
อืม เนาะ เออ
หหยอกกัน
แล้วเวลาเห็นไหมเขาทำ mission เลือกอะ เลือกเหมือนกันหมดเลยนะ
ใช่
เหมือนกับเขาความชอบเหมือนกัน
ลิงก์มันควความเคมีมันลิงก์กันทุกอย่างเลยอะเหมือนคู่
สุด ๆใช่ อืม ก็รู้สึก
เหมือนคู่น้องเค เคตะกับเยดำอะ ที่เหมือนกับความชอบเหมือนกันอยู่ด้วยกันแล้วเขาแบบมีความสุข
เออๆชอบอะไรเหมือนกัน ใช่
แต่พอ
รู้สึกดี
พอหลังจากที่เขาประกาศ mission ออกมา น้องคือหงอยไปเลยอะ
อืม
น้อง น้องจุนยอกอะ คือน้องบอก โอ้ทำ
อืม
ทำใจไม่ได้เลยอะ
ใช่ แล้วน้องร้องไห้ แต่น้องก็ยังชมพี่อยู่นะ ขนาดร้องไห้น้องก็ "พี่ทำได้ดีมาก" อะไรงี้เนาะ
อืม
แต่ประธานก็พูดได้ดีอยู่นะว่า "อุ๊ย ไม่ต้องมาเป็น Treasure แล้ว สอง คนนี้อะ ไปเป็นเปิด unit กัน สอง คนก็ได้" อะไรเงี้ย
ใช่ ๆ
อืม แต่มันก็เป็นรายการของ Treasure Box เนาะ ก็เลยต้องเลือก หนึ่ง คน
ใช่
อืม
อืม
ซึ่งทั้ง สอง ก็ทำได้ดีมากอะ โอ้ เราก็แอบหวังว่า ประธานแหกกฎ
คือเราก็ด้วยความที่นั่นแหละ
<chuckles>
ด้วยความที่เขาชอบ ชอบเปลี่ยนกติกา หรือว่าชอบเลือกเข้ามาเพิ่มอะ เราก็เลยรู้สึกมีความหวังว่า หรือน้องจะ อาจจะได้เข้ามาอีกไหม
อืม
น้องจุนยอกอะ
อืม เสียดายนะ
อืมอยากให้น้องได้เข้ามา
ความสามารถล้นเหลือ
เป็นทีมที่กลมกล่อม
ใช
แรปแบบ
่
แบตเทิล กันแบบตึ๊ด ๆ ไปมาแบบไม่ยอมกันอะ
เออแบบไหลลื่นแบบ โอ้โฮ อืม
อา นั่นแหละ ก็สรุปก็พี่ยอนซอกก็ชนะไปนะคะ
ใช่ครับ
ก็ โอ้ หลั่งน้ำตาเลย พี่ยอนซอกคือร้องไห้หนักมาก
เออ
คือน้องไปแล้วค่อยร้องหนัก
ใช่ อืม ไม่อยากให้น้องเห็นเนาะว่าเขาเสียใจขนาดไหน
ใช่ อืม
แล้วทีนี้ก็มีทีมเข้าไป สาม ทีมเนาะ เป็น Treasure หก
ใช่ Treasure หก
อืม
ก็ทีนี้เขาก็มีการคัดเนาะ คนที่เป็น Treasure ห่ก
ใช
อะ เขามีการคัดให้เหลือ Treasure ห้า
ใช่
ก็คือต้องออกคนหนึ่ง
อืม
โดยการคัดก็คือเขาจะเอาคะแนนโหวตของตอนนั้นแหละ
ทีมที่ได้คะแนนโหวตออนไลน์น้อยที่สุด
ทีมที่ได้คะแนนน้อยที่สุด
อืม
ก็จะต้องออกไปคนหนึ่ง
ใช่ ซึ่ง
ซึ่ง
คัดออกโดยเพื่อนนั่นเอง
ซึ่งคนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็คือซึงฮุนกับยอนกุล
ใช่
ยองกล ซึ่งคนที่จะต้องคัดก็คือเพื่อนๆใช่ไหม ซึ่งรวมถึงเยดำด้วย
ใช่ ใช่
แล้วสองคนนั้นน่ะคือเพื่อนในกลุ่มทีม A
Treasure A อืม
อ่าทีม A ของน้องเยดำ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะ
ผูกพันเนาะ
ตัดสินใจ ตัดสินใจยาก เขาเป็นเพื่อนทั้ง่คู่
ใช
แล้วก็เราก็เหมือนกับเขาก็ เก่งทั้งคู่อะ
เออ
เรารู้สึกเลยว่าน้องอีกคนนึงก็เก่งอะ คนที่ไม่โดนเลือกเนาะ ก็คือคนที่โดนเลือกคือซึงฮุน
ใช่
เนื่องจากเขาอยากได้ vocal ใน ในทีมเยอะหน่อย
ใช่ซึ่ง อือซึ่งเหตุผลก็ ก็ฟัง ฟังแล้วมีเหตุผลดี
ฟังขึ้นอืม
ใช่ฟังขึ้น เพราะ เพราะแรป เยอะเกินมันก็อันนั้นไง เพราะมีคนแรปแล้ว
อืม
สองสาม คน ใช่ไหม ที่เข้ามาอีกเป็นสาม
อืม
แต่ทีมอยากได้ Vocal เป็น สาม
อืม
อืม เราแรปอีกสอง
ก็เลยได้ซึงฮุนเข้าไป
ใช่
พี่ พี่ยอง ยองกุลเนี่ย ก็คือตกลงไปเป็นเด็กฝึกเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
แต่พอเขาให้ทำ mission mission ประกาศออกมาแล้วว่าจะต้องทำทีมขึ้นมาทั้งหมด
เออ
สาม ทีม ทีมละห้า
เออ
คน
ใช่
โดยคนที่จะมีสิทธิ์เลือก member ก่อน ก็คือคนที่ได้รับคะแนนโหวตจากเพื่อนๆมากที่สุด
โหวตมากที่สุด
สองคน
อืม ใช่
แล้วพี่ยองกุลเนี่ย ก็คือแกคิดว่าแกคง คนที่ตกมาคงไม่มีใครเลือกหรอก
เออคงไม่ได้ความนิยมหรอก เออ
ดันเป็นคนที่น้องๆเลือก
ชนะ เออ
ก็ไม่เชิงว่าชนะ เพราะว่าได้เสมอ
เสมอ
เสมอกันกับ
อืม
Hyunsuk เนาะ นั่นแหละ ก็เลยเรารู้สึกว่าพี่น่าจะเป็นคนที่เก่งมากคนนึง แล้ว Hyunsuk ก็เลือกเขาด้วย
อืม
เขาก็เลือก Hyunsuk
ใช่เลือกกันเลือกกันเองอะ เออ
ทีมเดียวกัน อืม ก็นั่นแหละ ก็กลายเป็น เอ่อ เลือกทีมกัน หลายๆคนก็ได้ ได้อยู่ทีมในตัวเองอยากอยู่เนาะแล้วก็คนที่เหลือก็ยอรวมถึงน้องจองวานด้วย
ใช่
ที่น้องอยากจะอยู่กับพี่ Hyunsuk ก็ไม่ได้อยู่
อืม เนาะ น่าเสียดายอยู่นะ แต่ทีมที่ไม่ถูกเลือกก็มี
อืม
Jaehyuk อยู่นะ
มีใครบ้าง
มี Jaehyuk ดองวาน เอ๊ย จอง วาน ดองวานเลย เออแล้วก็คนอื่น
<chuckles>
ๆ อีกที่ไม่ได้ที่เหลือเนาะ
เออ
อืม แต่อีกทีมก็มีโหด ๆ โอ้โฮยุนบิน
รวมถึงน้องแรปด้วยไหม คนคนที่ไม่ได้ถูกเลือกรวมถึงน้องน้องชื่ออะไรนะ
ยุน เออใช่ ๆ
เจาะคิมจงซอบด้วยเนาะ
อือ จงซอบด้วยที่ไม่โดนเลือกซึ่งก็
อืม ๆ ก็โอเคนะ ก็เป็นคนที่ไม่ได้ถูกเลือก แต่ก็เป็นคนที่ครบอยู่นะในนั้น
ใช่ๆๆเพราะเป็นแบบมีหลายคนที่ไม่ได้เหมือนกันเนาะแรป
ค่อนข้างเก่งเยอะ อา อา
ร้อง อะไรก็อยู่ครบ
อืม
ครบอยู่นะ
ครบ
เออ ต้องดูว่า
เออ
จะไปสู้กับทีมอื่นได้ไหม
ส่วนทีม ทีมแรกอะ พี่บง พี่ยองกุลเนี่ยก็จะมีโดยองเนาะ ได้อยู่ทีมนั้น
อืม
มีโดยองมีมาชิโฮะ
มาชิโฮะ ฮายุนบิน
อ่า ยุนบิน
อืม
อืม
จุนอู
จุนยู <chuckles>
เออ จุนยูเออ
จุนยูตอนแรกน่าเสียวนะ พี่ไม่เลือกตัวเอง
เออ
พี่ พี่ไปเลือกมาชิโฮะก่อน
ใช่ เออ ครบยัง น่าจะครบแล้วมั้ง
ครบไหม แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็มีน้องจีฮุน
เออ
จีฮุน
จีฮุน
ใครบ้างที่เราจำได้เอาคร่าวๆก็ได้
จีฮุน ใครอีกอะ โดยองเปล่า เฮ้ย โดยองไม่ได้เลือก
ไม่โดยองอยู่ทีม ทีมกับพี่บงยองกุลยนโอ้
เออ เออเนาะ โดยองไม่ได้เลือก
เรียกชื่อยากมาก
<chuckles> ใครบ้างวะ หลายคนอยู่นะ เป็นอะไรนะ
โด
น้อง
ฮะ
น้องที่ เออ โดวาน
โดฮวานก็ได้อยู่ในนั้นอืม
เออโดวานอืม แล้วก็ใครอีก สอง คน เอ๊ะ เราจำไม่ได้อืม
จำไม่ได้อืมไม่เป็นไร เอาข้อนี้ก่อนนะคะ ก็
ใช่
นี่แหละเราจะมาดู รอดูว่า mission ก็คือเขาจะเอาห้า เอาสามทีมเนี้ยมาแข่งกัน แล้วก็หาผู้ชนะแค่หนึ่งทีม
อืม เนาะ
ที่จะเข้าไปเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ เป็น final เป็นรอบ
อืม Final Final
final ที่จะเป็นแบบว่าเลือก treasure อีกทีหนึ่ง
เออ
ใช่ เข้าไปมีสิทธิ์ไปแข่งกับพวกพี่
ชใช่ใช่
Treasure ห้าเนาะ ตอนนี้ Treasure ห้า เนาะ เออ นะคะ เดี๋ยวรอไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะสนุกแล้วก็
เนาะ เออ
มันแค่ไหนเออ
เออแล้วทำไมต้องทุก อี พี ต้องแบบมีน้ำตาตลอด เศร้าเนาะเออ
ดึงดึง ดึง ดึงดราม่าได้สุดๆ
เออ ใช่ๆอืม
ดึงดราม่าสุด แล้วก็เรารอลุ้นว่าคนที่ออกไปจะมีใครสามารถได้ ได้เข้ามาอีกไหม
เนาะ
หลายๆคนที่เราเสียดาย
โคตรลุ้น
เฮ้ย เขาเสียดายหลายคนมาก คนนั้นเขาก็เสียดายน้องโกฮุน อะไรนะ ชื่ออะไรนะ น้อง
หวัง หวังกุนโฮ
เออ เออ น้องกุนโฮนะ เขาก็เสียดาย
อืม
คนนี้ก็ครบ อืม น้องนี่แหละ
ใช่
จุนยอกก็ ก็เสียดายมาก
เออ เนาะ
โอเค ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ใกล้จะจบแล้ว อีกสอง
ใช่
อี พี เท่านั้นนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิม ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องนะคะสำหรับใครยังไม่กดฝากด้วยนะคะ
อืม ครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อแจ้งเตือนอืม
ใช่เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาเราลง เพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลาเนาะใช่
ใช่ กดกระดิ่งไว้ดีกว่า
กดกระดิ่งไว้ แล้วก็อีกสองช่องทางในการสนับสนุนเราก็คือการสมัครสมาชิกแล้วก็การ
อืม ใช่ครับผม Super Thanks นั่นเอง
ใช่ค่ะ เลือกที่ทุกคนสะดวกได้เลยนะคะใครที่อยากจะ
ใช่
support เรานะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ